สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ crossover MAZDA CX-3 นะครับที่เพิ่งจะปรับโฉมปรับรุ่นนะครับ แล้วก็ปรับราคาลดลงมาอีก หลังจาก Mazda Sale ประเทศไทยนะครับ เปิดตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ และก็เข้ามาทดแทนในตำแหน่งช่องว่างของตลาดนะครับ โดย Mazda ประเทศไทยนะครับ ปรับรุ่นของ Mazda CX-3 ลงใหม่ทั้งหมด ในปัจจุบัน Mazda CX-3 ก็ทำตลาดทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น Base ซึ่งตั้งราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ รถยนต์ในรุ่น Base นะครับสำหรับ CX-3 เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากนะครับเมื่อเทียบกับรถยนต์ในกลุ่ม City Car เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับเพราะว่ามีราคาที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะนำ Mazda CX-3 ในรุ่น Base หรือว่ารุ่นล่างสุดมารีวิวให้กับเพื่อนๆทราบนะครับโดยเฉพาะราคาที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เมื่อเทียบกับรถยนต์ซีดานหรือว่ารถยนต์ซิตี้คาร์ในบ้านเรา เรียกได้ว่ามีระดับราคาที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นราคาที่น่าสนใจสำหรับ Mazda CX-3 ในรุ่น Base ครับ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุด Mazda CX-3 ในรุ่นสไตล์ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ แน่นอนครับว่าราคาที่ยังสูงอยู่หรือว่าราคาที่ทะลุไปถึง หนึ่ง ล้านเศษๆนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วยอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้ตามสไตล์ของ Mazda นะครับ เรียกว่าจัดเต็มในเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัย และก็อุปกรณ์ที่พรีเมียมมากขึ้นกว่าในรุ่น Base ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับว่า Mazda CX-3 ในรุ่น Base นะครับมีอะไรที่แตกต่างจากในรุ่นสไตล์หรือว่ารุ่นท็อปสุดคันนี้บ้างครับ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังนำรถยนต์ Mazda CX-3 นะครับไปทำการทดสอบสมรรถนะตั้งแต่เปิดตัวมานะครับผมก็ยังไม่ได้รีวิวสมรรถนะให้กับทุกท่านทราบว่า Mazda CX-3 รุ่นนี้จะมีสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวรถไม่ใหญ่มากแต่ว่าได้เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะครับจากประสบการณ์นะครับผมก็ได้ขับเดินทางโดยนำรถรุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเดินทางจากในแคว้นไซบีเรียของประเทศรัสเซียนะครับอยู่ทางฝั่งตะวันออกที่เมืองโนโวซิบีสรวมทั้งยังเป็นเมืองท่าที่สำคัญนะครับเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของการรถไฟ การเดินทางทางด้านรถไฟนะครับที่เราจะรู้จักกันว่าทรานไซบีเรียนั่นเองครับ โดยในทริปนั้นนะครับก็จะเป็นการเดินทางขับทดสอบจากเมืองอุลันบาตอร์นะครับมาสู่แคว้นไซบีเรียของประเทศรัสเซียนะครับผมก็จะรับไม้ต่ออยู่ที่เมืองโนโวซิบีสมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางในเมืองมอสโกเมืองหลวงของประเทศรัสเซียครับครั้งนั้นเราได้เจอกับหิมะที่ตกหนักและก็พื้นถนนที่ลื่นไถลตลอดทาง แต่ว่าระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งเข้ามาใน Mazda CX-3 รุ่นท็อปนะครับก็จะทำงานได้อย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้เราประทับใจเลยทีเดียวครับเสียดายนะครับในยุคนั้นไม่มีโอกาสมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าการขับใช้งานตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งในยุคนั้นเรายังไม่ได้ทำวิดีโอ YouTube ครับเอาละครับก็เป็นการเล่าสู่กันฟัง ย้อนความสู่อดีตเล็กๆน้อยๆสำหรับ Mazda CX-3 รุ่นนี้นะครับเรียกได้ว่าประสบการณ์ที่เติมเต็มมากับผมสำหรับ Mazda CX-3 นะครับเป็นรถที่มีความประทับใจรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าสมรรถนะการขับขี่เป็นอย่างไรบ้าง และก็รุ่น Base นะครับซึ่งตั้งราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เป็นรถที่มีความน่าสนใจจริงๆครับเพราะว่าได้บอดี้เดียวกันนะครับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะเหมือนกัน เรียกได้ว่าโครงสร้างตัวรถเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับผมจึงมองว่า Mazda CX-3 ในรุ่น Base นะครับเป็นรถที่มีความน่าใช้รุ่นหนึ่งเลยครับ มาดูรายละเอียดการตกแต่งของ Mazda CX-3 ในรุ่นสไตล์หรือว่ารุ่นท็อปสุดกันครับ โคมด้านในของ Mazda CX-3 นะครับก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์รมดำนะครับเน้นความสปอร์ตโปรเจคเตอร์ข้างในนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นอกจากนี้ยังมีไฟ Daytime Running Light เป็นไฟ แอล อี ดี ซึ่งมีลำแสงสีขาวสวยงามทั้งหมดครับเมื่อเทียบกับในรุ่น Base นะครับโคมไฟหน้าก็จะมีความคล้ายกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ในชุดโคมไฟนะครับชุดโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าในตัวหลอดไฟจะเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนครับนอกจากนี้นะครับในรุ่น Base ก็จะไม่มีไฟ Daytime Running Light ติดตั้งมาด้วยนะครับเรียกว่าอุปกรณ์ก็จะถูกลดทอนลงไปตามสัดส่วนของราคาเช่นกันครับนอกจากนี้ในรุ่นสไตล์หรือว่ารุ่นท็อปนะครับติดตั้งไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว แต่ว่าในรุ่น Base นะครับไม่มีช่องหรือว่ากรอบไฟตัดหมอกมาให้นะครับรวมทั้งไฟเลี้ยวตรงตำแหน่งนี้นะครับไม่มีมาให้ทั้งหมดครับกระจังด้านหน้านะครับรุ่นนี้ก็จะมีความพรีเมียมมากขึ้น เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับกระจังด้านหน้านอกจากกรอบเป็นกรอบโครเมียมนะครับด้านการตัดกรอบก็จะเป็นกรอบสีเทาเข้มมาให้นะครับรวมทั้งยังติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็เรดาร์ cruise control มาให้บริเวณโลโก้ด้านหน้านะครับในส่วนของรุ่น Base ก็จะไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงติดตั้งมาให้ รวมถึงนะครับบริเวณกระจังด้านหน้าก็จะเป็นกระจังสีดำทั้งหมดนะครับมีเพียงกรอบบริเวณด้านนอกนะครับกรอบด้านนอกก็จะเป็นกรอบโครเมียมเหมือนกันครับเช่นเดียวกับคิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับในรุ่น Base ก็จะไม่มีมาให้เช่นกันครับ มาดูกันที่ล้อแม็กหรือว่าล้ออลลอยนะครับล้อก็จะเป็นล้อลายก้านขนาด สิบแปด นิ้วนะครับก็จะมีความแตกต่างกับรุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี ซึ่งเป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นสไตล์ก็จะมีความต่างกันนะครับล้อลายก้านเหมือนกันแต่ว่าในรุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี รุ่นที่แล้วนะครับล้อลายก้านก็จะเป็นล้อแบบ two-tone สีโครเมียมนะครับตัดกับสีดำแต่ว่าในรุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นล้อสีเทาเข้มทั้งหมดครับนอกจากนี้ก็ยังมาพร้อมกับยาง โตโยไทสเปคเหมือนเดิมนะครับ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ครับเมื่อเทียบกับในรุ่น Base ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับโดยในรุ่น Base ก็จะใช้ล้อและยางขนาด สิบหก นิ้วแทนครับ ดีไซน์ด้านท้ายของ Mazda CX-3 นะครับโลโก้ตรงกลางเป็นโลโก้ของ Mazda แล้วก็มีอักษร CX-3 รวมทั้งโลโก้ SKYACTIVE ติดตั้งมาให้นะครับส่วนในรุ่นย่อยต่างๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นสไตล์หรือว่ารุ่น Base นะครับไม่ได้ติดตั้งมาบริเวณฝาท้ายเพราะฉะนั้นเราจะแยกไม่ออกนะครับเมื่อวิ่งตามหลังกันก็จะดูคล้ายกันทั้งหมดครับสำหรับรถยนต์ Mazda CX-3 ส่วนกันชนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นกันชนสีดำด้านทั้งหมดนะครับเน้นความบึกบึนดุดันเข้ามาสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบนะครับ เรามาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน Mazda CX-3 รุ่นนี้กันครับ Mazda CX-3 ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งมีรุ่นย่อยทั้งหมด สี่ รุ่นในปัจจุบันไม่ได้ทำตลาดในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะครับ ตอนนี้ในปัจจุบันก็จะมีเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินทั้งหมดครับ โดยเครื่องยนต์เบนซินที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน Mazda CX-3 รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง สองร้อยสี่ นิวตันเมตรครับ ทำงานร่วมกับชุดส่งกำลังหรือว่าระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก จังหวะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบ Mazda CX-3 ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ปรับรุ่นย่อยมาใหม่ทั้งหมด โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันไม่มีเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบทำตลาดนะครับ ทำตลาดเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร อย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสมรรถนะที่ออกมาในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร คันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปติดตามกันเลยครับ
ตัวเลขจากการทดสอบสมรรถนะนะครับ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สี่จุดห้า วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ เก้าจุดเจ็ด วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า ควอเตอร์ไมล์นะครับ วัดได้ สิบเจ็ดจุดศูนย์ วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับผลการทดสอบอัตราเร่งในช่วงความเร็วปลายนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราวัดได้ ยี่สิบหกจุดเจ็ด วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน เมตรนะครับ หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตรเราวัดได้ สามสิบเอ็ด วินาทีครับ มาถึงหัวข้อของการทดสอบช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงเราแบ่งช่วงการทดสอบออกเป็นช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราวัดได้ ห้าจุดหนึ่ง วินาทีครับและช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราวัดได้ หกจุดสอง วินาทีครับ ด้านการทดสอบประสิทธิภาพเบรก เราแบ่งการทดสอบเบรกออกเป็นเบรกในเมืองและก็เบรกนอกเมืองนะครับ โดยเบรกในเมืองเราวัดอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งนะครับ ทำได้ สิบห้าจุดหนึ่ง เมตรที่ ศูนย์จุดเก้า จี ครับ และเบรกนอกเมืองนะครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกัน วัดได้ สี่สิบสามจุดสอง เมตรที่ ศูนย์จุดเก้า จี เช่นกันครับ
ทำการวัดระดับเสียงภายในห้องโดยสารโดยเปิดแอร์แรงลมเบอร์หนึ่งนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเหมือนกับการใช้งานจริง แล้วก็วัดจากความเร็วคงที่ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่าระดับเสียงภายในห้องโดยสารของ Mazda CX-3 จะทำได้โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ
ความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ ห้าสิบสี่ เดซิเบล ความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ ห้าสิบหก เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสอง เดซิเบล และความเร็วคงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบหก เดซิเบล ครับ
ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งในรถยนต์ Mazda CX-3 ในโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ รายละเอียดการตกแต่งก็จะมีความแตกต่างกันไปบ้าง โดยเฉพาะในรุ่นสไตล์หรือว่ารุ่นท็อปสุดนะครับ ก็จะมีการตกแต่งที่เน้นความหรูหราเข้ามา โดยการตกแต่งนะครับ ด้วยวัสดุหุ้มหนังสีขาว แล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายเย็บนะครับ คอนโซลหน้าหรือว่าแผงแดชบอร์ดด้านหน้า ยกระดับให้มีความหรูหราเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้การใช้สีขาวตกแต่งเข้ามาก็จะทำให้ภายในที่ดูเล็กก็จะดูกว้างมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ในส่วนของการตกแต่งแผงข้างประตูนะครับ แผงข้างประตูก็จะบุด้วยวัสดุเป็นหนังที่นุ่มนวลนะครับ ให้ความสะดวกสบายเป็นหนังสีขาวเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างประตูด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เบาะนั่งเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ดีไซน์โอบกระชับลำตัว แล้วก็การดีไซน์หรือว่าการเลือกใช้วัสดุนะครับ เน้นความหรูหรามากขึ้น เน้นใช้หนังสีน้ำตาลเข้ามา แล้วก็สลับกับสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ใช้กับหนังบริเวณแผงแดชบอร์ด แล้วก็แผงข้างประตู ซึ่งตัดแล้วก็สอดรับกันอย่างลงตัวทั้งบริเวณเบาะนั่งแล้วก็บริเวณพนักพิงด้านหลังด้วยครับ ส่วนการตกแต่งอื่นๆสำหรับภายในของ Mazda CX-3 นะครับก็จะแตกต่างกันอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกนะครับว่ามีความหรูหราแตกต่างกันในแต่ละเกรดนะครับเกรดล่างสุดอย่างที่ผมอยากจะแนะนำแต่ว่าไม่ได้นำมาทดสอบในวันนี้นะครับในรุ่นเบสก็จะมีการตกแต่งภายในเป็นวัสดุหนังสีดำแทนนะครับบริเวณตรงนี้ด้านชุดควบคุมแอร์ก็จะมีดีไซน์ที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในรายละเอียดของผิวสัมผัสและก็วัสดุที่ถูกนำมาครอบในกรอบชุดควบคุมแอร์ก็จะมีความแตกต่างกันนอกจากนี้นะครับระบบอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติของแรงลมแอร์แล้วก็ระบบอัตโนมัติของทิศทางของแรงลมแอร์นะครับก็จะไม่ได้ถูกติดตั้งมาให้ใน Mazda CX-3 ในรุ่น Base ครับนอกจากนี้ระบบอื่นๆก็จะมีความคล้ายคลึงกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจอตรงกลางขนาด เจ็ด นิ้วนะครับในรุ่นท็อปสุดก็จะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับรวมทั้งกล้องด้านหน้ากล้องด้านข้างและก็เส้นกะระยะต่างๆเซ็นเซอร์รอบคันจะถูกติดตั้งเอาไว้ในรุ่นท็อปส่วนในรุ่น Base ก็จะมีจอในลักษณะเดียวกันเป็นจอ เจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับสามารถควบคุมวิทยุควบคุม ซี ดี แล้วก็ควบคุมเพลงได้รองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay ได้นะครับแต่ว่าไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากล้องมองหลังมาให้ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย สาม ก้านแบบมัลติฟังก์ชัน ในรุ่นท็อปสุดหรือว่ารุ่นสไตล์ก็จะถูกติดตั้งระบบมาให้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ด้านซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็จอแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปปรับเซตได้ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นระบบความปลอดภัยติดตั้งมาด้วย ในรุ่น Base หรือว่ารุ่นล่างสุดนะครับ ชุดควบคุมทางด้านขวา ซึ่งจะควบคุมทั้งเรดาร์ cruise control แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ก็จะไม่ถูกติดตั้งมาในรุ่น Base ครับ
มาดูรายละเอียดของมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ เมื่อเทียบกับในรุ่นสไตล์ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดกับรุ่น Base ก็จะมีความแตกต่างกันในด้านรายละเอียดนะครับ แต่ว่าดีไซน์ก็จะเหมือนกัน จอตรงกลางนะครับ ในรุ่นสไตล์หรือว่ารุ่นท็อปสุดก็จะมีมาตรวัดเรือนไมล์ซึ่งเป็นวัดรอบ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นจอดิจิตอลที่จะบอกความเร็วของรถหรือว่าบอกมาตรวัดความเร็วครับ และช่องด้านซ้ายมือก็จะบอกตำแหน่งของเกียร์รวมทั้งระยะทางจากการใช้งานครับ ส่วนช่องด้านขวาก็จะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี หรือว่า Multi Information Display ทั้งหมดครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับในรุ่น Base นะครับก็จะมีความแตกต่างกัน โดยในรุ่น Base จอตรงกลางก็จะเป็นเข็มมาตรวัดความเร็ว ส่วนจอด้านซ้ายก็จะเป็นเข็มมาตรวัดในเรื่องของรอบการทำงานของเครื่องยนต์ครับ และด้านขวาก็จะเหมือนกันนะครับ ด้านขวาก็จะติดตั้งจอ เอ็ม ไอ ดี หรือว่าจอ Multi Information Display มาให้เช่นกันครับ มาดูชุดควบคุมบริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ ทั้งรุ่นท็อปและก็รุ่น Base ก็จะให้ชุดควบคุมแบบ Center Commander มาด้วยนะครับ สามารถปรับควบคุมระบบเครื่องเสียง แล้วก็ระบบการทำงานต่างๆนะครับ ในรุ่นท็อปสุดก็จะมีทั้ง Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือแบบไฟฟ้ามาให้ครับ ส่วนระบบเกียร์หรือว่าชุดส่งกำลังนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก จังหวะมาพร้อมกับระบบ Manual Mode สามารถ shift บวกลบเกียร์นะครับ เพื่อจะให้เราขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโหมดการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Sport Mode นะครับ รวมทั้ง Normal Mode ให้เราด้วยนะครับทำให้เรานะครับสามารถเลือกโหมดการใช้งานในการขับขี่ที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ Mazda CX-3 ในรุ่นท็อปสุดนะครับ หรือว่ารุ่นสไตล์ติดตั้งกระจกซันรูฟแบบไฟฟ้าให้มาด้วยนะครับ เรียกว่าให้เราได้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ยกระดับความหรูหราให้กับรถคันนี้เพิ่มเติมได้มากครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คงจะได้เห็นสมรรถนะของรถยนต์ crossover ในรุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบ Mazda CX-3 คันนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขที่ออกมาเรียกว่าจี๊ดจ๊าดจัดจ้าน แล้วก็มีความร้อนแรงมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับสมรรถนะของคู่แข่งในกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกตัวช่วงเร่งแซง แล้วก็ช่วงเร่งทางยาว Mazda CX-3 ก็จะมีสมรรถนะที่โดดเด่นในเรื่องของอัตราเร่งจริงๆครับ เมื่อเทียบกับ Nissan Kicks ซึ่งใช้เครื่องยนต์เทคโนโลยี e-power นะครับ Nissan Kicks ก็จะมีอัตราเร่งในช่วงออกตัวใกล้เคียงกับ Mazda CX-3 นะครับ แต่ว่าในเรื่องของช่วงเร่งแซงแล้วก็ความเร็วปลายนะครับ Mazda CX-3 ก็จะทำในเรื่องของอัตราเร่งได้โดดเด่นกว่า Nissan Kicks ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ Nissan Kicks ก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดกว่า Mazda CX-3 นะครับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ตัวเลขจากมาตรวัดเรือนไมล์ที่เรานำมาทดสอบ สาม วันเต็มๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับ เพราะฉะนั้นนะครับโดยภาพรวมของ Mazda CX-3 ก็จะเป็นรถที่มีความคล่องตัวขับสนุกนะครับมีความจี๊ดจ๊าดจัดจ้านสมรรถนะโดดเด่นมากๆครับเมื่อนำมาเทียบกับ Nissan Kicks นะครับตัวเลขของสมรรถนะอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัวก็จะมีความใกล้เคียงกันครับแต่ว่า Nissan Kicks ก็จะมีความโดดเด่นของเทคโนโลยี e-power ก็คือสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประหยัดกว่า เช่นเดียวกับ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับซึ่งเป็นคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน ก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดกว่าค่อนข้างชัดเจนครับโดยคู่แข่งโดยตรงอย่าง Honda เอช อาร์ วี รถยนต์รุ่นนั้นก็จะเน้นในเรื่องของความอเนกประสงค์นะครับอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้ามาก็เพียบพร้อมรวมทั้งฟีเจอร์การใช้งานในรูปแบบของรถยนต์อเนกประสงค์ Honda ก็จะเป็นผู้นำแล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องนี้ครับ Mazda CX-3 รุ่นนี้นะครับผมมองว่าในรุ่นท็อปสุดนะครับหนึ่งล้านเศษๆก็ราคายังไปเบียดกับคู่แข่งในตลาดค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในยุคนี้นะครับที่เปิดตัวรถยนต์ crossover แล้วก็ เอส ยู วี เข้ามาใหม่นะครับในกลุ่มของ ซี เอส ยู วี หลากหลายเลยทีเดียวนะครับมีข้อเปรียบเทียบกันค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นมิติขนาดนะครับรวมทั้งเครื่องยนต์ครับดังนั้นในรุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับอาจจะมีคู่แข่งในตลาดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับเรียกว่าราคาทะลุล้านขึ้นไปก็จะไปยันหรือว่าไปชนกับรถยนต์ในกลุ่มของ ซี เอส ยู วี นะครับซึ่งตอนนี้ทำตลาดค่อนข้างจะแข่งขันกันดุเดือดเลยทีเดียวครับผมจึงมองว่า Mazda CX-3 ในรุ่นที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นรุ่น base หรือว่ารุ่นล่างสุดนะครับซึ่งตั้งราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับรถยนต์รุ่นนั้นนะครับก็ได้บอดี้นะครับเครื่องยนต์เดียวกันเกียร์เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอัตราเร่งสมรรถนะเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ฟีเจอร์เท่านั้นเองครับสำหรับในช่วงท้ายนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ทำการรีวิวทดสอบกันครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ